อานะมัย บุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน อามิสทานแล้ว <coughs> เราก็กล้าเข้าไปหาอภัยทานด้วย ทานภายใน ทานภายนอก อามิสทานก็ดีวัตถุข้าวของเงินทอง หามาด้วยด้วยความเหนื่อยยากลำบาก เราก็พอใจทำพอใจทาน ทำไม่ฝากฝังทรัพย์ไว้ ในพุทธศาสนา เราทานแล้วมันสุขใจ คุณศีลคุณทาน ที่เราบริจาคแล้วเรารักษาแล้ว สุขที่สุด คือสุขใจ ข้าวของเงินทองมันเสียไป แต่ว่า เรามีความสุขใจ สุขอะไรก็ไม่เท่าสุขใจ ใจมีความสุขมีอาหารใจแช่มชื่นเบิกบาน ก็อยู่เย็นเป็นสุข เจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงานก็เพราะบุญ บุญจึงเป็นพลังชีวิต เป็นเครื่องดึงดูด ความสุขความเจริญก้าวหน้า มาสู่ชีวิตจิตใจของเรา อย่างน้อยที่สุด ก็เป็นอาหารของใจ ใจเรามีที่พึ่งมีอาหาร ก็แช่มชื่นเบิกบาน แต่ถ้าคนไหนไม่เคยทำบุญให้ทานรักษาศีลแล้ว จิตใจมันเหี่ยวแห้ง จิตใจไม่มีที่พึ่ง เหี่ยวแห้งเศร้าหมอง อยู่ก็ร้อนนอนมันก็ทุกข์ บ้านไม่รู้ว่ากี่ชั้นนอนร้องไห้ทั้งคืนก็มีนะ ทำไมจึงร้องไห้มันทุกข์ใจ ทุกข์อะไรก็ไม่เท่าทุกข์ใจ ใจไม่มีคุณศีลคุณทาน ลืมหน้าที่ของตัวเอง ถ้าใจเหี่ยวแห้งใจเศร้าหมองแล้ว ทุกขติเป็นอันต้องหวัง ไม่มีบุญ ไม่ได้ทำบุญให้ทานแล้วจะเอาบุญมาจากที่ไหนล่ะ สร้างเหตุเสียก่อน จึงจะมีผลทำทั้งปวงเกิดเพราะเหตุ เหตุดีผลดีเหตุชั่วผลชั่ว ถ้าไม่มีเหตุก็ไม่มีผล เหมือนกับเราไม่หาเงินจะเอาเงินมาจากที่ไหนล่ะ ไม่หาก็ไม่เห็นไม่กินก็ไม่อิ่ม บุญก็เหมือนกัน หว่านพืชเช่นใดรับผลเช่นนั้น เราหว่านพืชหวังผลนะ เราทำบุญให้ทานก็มันเสียชาติเกิด ทำไม ทานของเร็วย่อมได้ของเร็วตอบแทน ทานของปราณีตย่อมได้ของปราณีตตอบแทน ผลจะท้อนย้อนกลับเข้ามาหาเรานะ ทำดีกว่าไม่ทำ ทานดีกว่าไม่ทาน ความดีทำนั้นดี ทำแล้วมีความสุข ทำดีดีกว่าขอพรนะ ขอพรอยากจะเป็นคนดีแต่ว่าไม่ทำดีจะดีได้ยังไงล่ะ อยากจะได้บุญเยอะแต่ไม่เคยทำบุญให้ทานจะเอามาจากที่ไหน เราจึงกรรมคือการกระทำ เชื่อคำสอนพระพุทธเจ้า อามิสทานเราก็มีแล้ว เราก็กล้าวเข้ามาอภัยทาน มีความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เมตตา เมตตาจิตคิดในสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทุกท่วนหน้า ทุกคน รักชีวิตเหมือนกับเรานั้นแหละ ขณะสัตว์เดรัจฉาน ทุกชนิดก็ยังรักชีวิตเหมือนกับเรา ท่านอย่าให้เมตตากันสงสารกัน ให้อภัยกัน ให้ถือโทษโกรธเคืองกัน มันเป็นอภัยทานนะ เป็นอโหสิกรรม ไม่อาฆาตพยาบาทจองเวรจองกรรมกัน เวรย่อม ระงับด้วยการไม่จองเวร แต่ถ้าอิจฉาพยาบาทเบียดเบียนกันเนี่ย อาฆาตพยาบาทนั้นเป็นเวรเป็นภัยต่อกัน เราจึงก้าวเข้ามาอภัยทาน ใครจะทำถูกใจเราหมดมีไหม ไม่มีแต่ เรายังทำไม่ถูกใจเราเลย มันก็มีผิดบ้างนานาจิตตัง แต่ว่าเราก็อภัย ด้วยความรักด้วยความหวังดีด้วยความเมตตา ให้อภัยกัน อภัยทานมีในใจเราทุกคนนะ ให้อภัยกันเหมือนกับพระ ไปทำวัดพระเถระ แต่ขอเข้ามาแสดงถึงความเคารพ ทำไม อโหสิกรรมอภัยทาน ซึ่งกันและกัน นั่นแหละ อายุวันโนสุขภละย่อมเกิดมีแก่บุคคลที่อ่อนน้อมถ่อมตน ต่อผู้ใหญ่อยู่เป็นนิจ ท่านให้อภัยกันไม่ถือโทษโกรธเคืองกัน หรือว่าไปทำวัด พระเถระ แต่อย่างไรก็ตาม ทุกคนมีอภัย ต่อกันแล้ว ธรรมทานที่นี้ บอกกล่าวตักเตือนชักชวน การสั่งสมบุญทำความดีชี้แนะแนวทางให้แก่คนหลงทาง อย่าทำแต่ตัวเองนะ กลัวคนอื่นจะเอาหมดเลยไม่ชวนเพื่อน มันไม่หมดบุญนะมันเป็นสมบัติสากล บาปก็ไม่หมดนะ เราชวนเพื่อนทำดีได้ทำบุญร่วมกัน ภาษาอีสานบอกว่าทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขันเก็บดอกไม้ร่วมต้นสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน เมื่อเราทำบุญร่วมกันก็เป็นญาติเป็นมิตรเป็นพี่เป็นน้อง ซึ่งกันและกันเคยทำบุญร่วมกัน ท่านจึงไม่ให้ตนีบุญ ให้มีน้ำใจ เงินทองมันหาได้นะ น้ำใจหายากกว่าเงิน เราเป็นคนดีเป็นคนบุญ มีน้ำใจนะ อย่าแรงน้ำใจ ท่านจึง ชวนเพื่อนทำบุญ แต่ว่า อย่าชวนแต่เพื่อนนะ ชวนแต่เพื่อนทำบุญเก่งมากแต่ตัวเองไม่ยอมทำไม่ยอมควักกระเป๋าเลย ให้ระวัง ชาติหน้าภพหน้า เพื่อนเยอะแต่ว่าจนจน แต่เพื่อนก็รวยนะ เขาทำบุญให้ทาน ทานรวยไม่จน ถ้าอยากทุกข์ให้ตนี อยากมีให้ทานรวยศีลรวยทานเหมือนพวกเรานี้ บ้านโต บางคนบ้านไม่โตนะแต่ว่ารวยศีลรวยทาน ไม่โตก็ ภูมิใจอยู่นะ ทำไมเรามันก็ได้แค่นี้ บุญสร้างแต่หนหลัง ทุกคนมีเบื้องหลังนะ อดีตเหตุปัจจุบันผล ปัจจุบันเหตุเพื่ออนาคตผล ท่านจึงให้สร้างประโยชน์ ภพนี้ประโยชน์ภพหน้า ถ้าไม่สร้างประโยชน์ก็ไม่เกิดประโยชน์นะ ถ้าประโยชน์อย่างยอดคือพระนิพพาน พวกเธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนประโยชน์บุคคลอื่น ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด นี่แหละเราจึงเป็นผู้ไม่ประมาทลืมเนื้อลืมตัว สนใจ การทำบุญให้ทาน เราจึงก้าวเข้ามา ความบริสุทธิ์ งามเบื้องต้นคือศีล เราเป็นผู้ใส่ชุดขาวบริสุทธิ์ ศีลก็คือความบริสุทธิ์กายวาจาเรียบร้อยเป็นศีล ถ้าศีลบริสุทธิ์ ผู้ให้ทานบริสุทธิ์ ของทานเราก็บริสุทธิ์ พระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลกบริสุทธิ์ มีผลมาก มีอานิสงส์มากนะ เราจึงก้าวเข้ามา ทำไมถ้าคุณศีลคุณทาน สองอย่างพอแล้ว ปิดอบายแล้วไม่ตกนรก ทำไม สีเลนะสุขติงยันติ ปัจจุบันก็มีความสุข จากโลกนี้ไปวันไหนก็สุขติเป็นอันต้องหวัง ได้สวรรค์แล้วนะ คุณศีลคุณทาน สองข้อนี้ ไม่ตกนรกปิดแล้ว ปิดอบายแล้ว นั่นเป็นหน้าที่ของเรา เป็นผู้มีสัตย์เป็นผู้มีศีล สัจจะซื่อสัตย์สุจริต อย่าโกหกตัวเอง เป็นบุคคลที่ไว้เนื้อเชื่อใจ คงเส้นคงวาตลอดรอดฝั่งไม่มีที่ลับที่แจ้ง เป็นบุคคลที่เปิดเผย อยู่คนเดียวก็ไม่ทำชั่วอยู่กับเพื่อนก็ไม่ทำชั่ว ซื่อสัตย์สุจริต คุณสมบัติของผู้ดี นั้นเราจึงมีความบริสุทธิ์เข้าเข้ามาหาศีล แล้วก็ภาวนา หลับตาแล้วรู้ใจ ทำไมจึงดูใจ มันดิ้นรนมันกดแก่งฝึกยากหัดยากนะ ใจของเรา แต่ว่าพระพุทธเจ้าต้องให้ดูใจ คนเราจะทำชั่วก็เพราะใจนะ จะทำดีเหมือนพวกเราก็เพราะใจ ใจคิดถูกพูดถูกก็ทำถูก ถ้าใจคิดผิดพูดผิดทำผิด มันก็บาป ทิฏฐิ โทษอะไรก็ไม่ใหญ่หลวงเท่ากับมิจฉาทิฏฐิ ฆ่าตัวเอง เห็นผิด ไม่ทำความดี ฆ่าตัวเองแล้ว ไม่ทำบุญจะบุญมาจากที่ไหน ท่านจะให้สัมมาทิฏฐิ เห็นถูกต้องบาปเป็นบาปบุญเป็นบุญไม่เข้าใครออกใครนะ นั่งหลับตาแล้วก็ดูใจ ดูคนอื่น เรื่องนี้เดียวเรื่องขี้ผง เรื่องคนอื่นช่างเขาเราไม่ยุ่ง เราจะมุ่งทำความดีให้เต็มที่ ประพฤติชอบด้วยกายวจีกรรมฐานมีเราทำประจำกาย กรรมคือการกระทำนะ ฐานเป็นที่ตั้งแห่งการงาน ดูภายนอกดูเท่าไรยิ่งเหนื่อย เห็นมามากแล้วผ่านโลกโชคโชนมามากแล้ว มันก็แค่นั้นเอง มันไม่เอาดีเอาชั่วให้เรานะ ถ้าเราไม่ทำเอา เห็นข้างนอกแต่พระพุทธเจ้าให้ เห็นข้างใน ภาวนาใหม่ วนสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา แต่เราไม่ชอบนะภาวนา ชอบที่สุดคือภาวนอน ชอบมากเลย แต่ว่าไม่เป็นบุญนะ ถ้าไม่ภาวนาแล้วบุญก็ไม่เกิด ภาวนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา ถ้าไม่เป็นบุญพระพุทธเจ้าไม่สอนไว้นะ เราจึง ทวนกระแสพื้นความรู้สึก บุญคือความถูกต้อง คำสอนพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ถูกใจนะ ใจของคนมีกิเลส ถ้าทำตามกิเลสมันเศร้าหมองกิเลสกิเลสคือเครื่องเศร้าหมองใจ แต่ว่าพระพุทธเจ้าให้ชำระ นอนโคนไม้นอนเรือนบ้านพวกเธอทั้งหลายจงทำเพียรเผากิเลสเถิด จะได้ร้อนใจภายหลังเลย สาธารยานุโยค ท่านไม่ให้ทำตามใจนะ เราจึงเป็นนักบุญแสวงบุญ บุญเป็นชื่อของความสุขนะ สั่งสมบุญนำสุขมาให้ สุขปัจจุบันสุขอนาคต บุญเป็นชื่อของความดี คนดีเหมือนพวกเราก็ว่าคนบุญนะ ถ้าคนไปทำชั่วเขาว่าคนบาป สองแขนสองขาสองหูสองตาเหมือนกันรู้แล้วยังไงว่าคนบาปคนบุญ คนดีคนชั่ว เพราะการกระทำมันบอก พวกเรานี้ทำบุญเป็นนิสัยทำดีเป็นนิสัยนี่คนบุญ ที่โหดสามานใจรามมหิต ทำชั่วเป็นนิสัย คนบาป มันแยกกันอยู่ตรงนี้นะ ฉะนั้นทุกคนอย่าประมาทบุญเล็กน้อย ทำบ่อยๆมันก็มาก เหมือนกับเราเกิดมา มาจากไหน เรามาจากไหน มาเกิด มาได้ยังไง เมื่อเราเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์สมบัติแล้วจะอยู่อีกนานไหม เอาสักร้อยปีสองร้อยปีเลยมันความคิด แต่ความจริงมันจะมาเหนือเมฆนะ ไม่รู้ว่าวันไหน จะอยู่อีกนานไหม แล้วจะตายด้วยโรคอะไร จะตายในสถานที่ใด ตายแล้วจะไปไหนไม่รู้เลย ก็บุญกรรมนำพานั่นแหละ ชนกกรรมกรรมแต่งมาเกิด พวกเรานี้บุญกรรมแต่งมาเกิด ปุญญาภิสังขารบุญแต่งมาเกิด ถ้าบุญแต่งมาเกิดก็อารมณ์สมบูรณ์สนุกกินสนุกทานเหมือนพวกเรานี้ รูปสวยรวยทรัพย์ ก็เพราะบุญได้ทำไว้แล้ว แต่ปางก่อน เป็นผู้ได้ทำบุญไว้แล้วแต่ชาติก่อนปางก่อนทำไว้ก่อนแล้ว เคยให้ทานก็รวย เคยรักษาศีลก็สวยนี่แหละ ของเก่านะ โลกทั้งโลกพระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้ว ปุญญาภิสังขารบุญแต่งมาเกิด อปุญญาภิสังขารบาปแต่งมาเกิด เกิดขึ้นมาก็ขี้เหร่ ทำไมโอ้ขี้เหร่อย่างนี้เกิดขึ้นมาทำไม เขาก็อยากจะสวยอยากจะรวยเหมือนกับเรานั่นแหละ แต่ว่าเขานั้นบาปนำกรรมแต่ง แต่พวกเรานี้บุญนำบุญแต่ง ภูมิใจจะน้อยหรือมาก ก็ของเราดีกว่าไม่มี เกี่ยวข้องกับบุญ กันหมดทุกคน ที่เกิดขึ้นมาอาภัพอับจนนั้นเขาอยากจะรวยไหม อยากนะไปถามเขาดูเขาอยากจะสวยไหมเขาก็อยากเหมือนกันนะ ความคิดก็มีมันสมองเขาก็มี ความคิดมีเยอะแยะถมไปเงินใช้ไม่มีเลย ไม่ว่าจะทำบุญให้ทานหรือจะกินใส่ปากแต่ละมื้อยังยาก ทั้งที่เขาไม่ต้องการไม่ปรารถนา ไม่ได้กรวดน้ำไม้ทานแล้วนะ มาแต่ไหนล่ะ เจตนาหังกัมมังวทามิ เจตนาทำชั่วก็เป็นบาปกรรม เจตนาทำดีก็เป็นบุญกรรม ท่านพวกเราจึงมาด้วย บุญกรรมบาปกรรมสัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม พระพุทธเจ้ารู้แจ้งเห็นจริงแล้วด้วยการภาวนา เมื่อจิตสงบแล้วบุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติหนหลัง ห้าร้อยชาติ พวกเราระลึกได้กี่ชาติ ลืมหมดแล้ว ระลึกไม่ได้เลย นี่แหละพระพุทธเจ้าจึงสอนให้ภาวนา เป็นบุญ แล้วก็เป็นกุศลด้วยได้ทั้งสองอย่าง การฟังธรรมะก็เหมือนกัน ฟังด้วยจิตสงบสุขที่สุดใจของเราเป็นบุญนะ เกิดปัญญา ธรรมะสวนามัยบุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม ฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญาได้กุศลนะ ผู้ฉลาด ภาวนาก็เหมือนกัน ได้ทั้งบุญ จิตของเราสงบสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เกิดปัญญา รอบรู้ในกองสังขารตามความเป็นจริงเป็นปัญญา พระพุทธเจ้าระลึกชาติหนหลังห้าร้อยชาติ ท่านก็ไม่หยุดนะ ตอนเที่ยงคืนก็ เกิดขึ้นอีก จตูปปาตญาณ รู้จักการเกิดการตายของสัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม การกระทำไม่เหมือนกัน กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและปราณีตต่างๆกัน ถ้าไม่มีบาปกรรมบุญกรรมไม่ผลข้ามภพข้ามชาติ จะไม่มีคนขี้เหร่เลยจะมีแต่คนสวย จะไม่มีคนจนเลย จะมีแต่คนรวย ทำไมจึงแบ่งชาติชั้นวรรณะกัน เพราะการกระทำไม่เหมือนกัน พระพุทธเจ้าจึงประกาศพระศาสนา ไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยากลำบากเพื่อ ประโยชน์สุขของมหาชนทั่วไป ส่วนพระพุทธองค์นั้นสุขโต ท่านไปดีแล้ว เหลือแต่พวกเรา ทำความดีทุกวัน เดินทางทุกวัน ถ้าคนเดินทางก็มีหวัง ไม่วันใดก็วันหนึ่งถึงจุดหมายปลายทาง ถ้านอนหลับทับจิต จะไปถึงไหนล่ะ ทำความดีก็เดินทาง ถ้าไม่ทำความดีอยู่เฉยๆ ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร หัวใจพุทธศาสนา ท่านบอกว่าการไม่ทำบาปทั้งปวง ดีแล้ว แต่ว่าอย่าอยู่เฉยๆนะ กุศลโสปสัมปทา การทำบุญทำกุศลให้ถึงพร้อม นี่รักตนทำความดีสจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้หมดจดให้ขาวรอบให้ผ่องแผ้ว เอาปัญญาสอนใจนะ เกิดปัญญา สอนใจ เหมือนกับเราภาวนาจิตสงบแล้ว เกิดปัญญา เมื่อได้เห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ถ้ามันเที่ยงเราจะแก่ไหม บางคนก็เดินไม่ตรงแล้ว มันสังขารไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงมีวิญญาณครองไม่มีวิญญาณครองก็เหมือนกัน สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ รักที่สุดหวงแหนที่สุดร่างกายของเรา มันจึงทุกข์ มันบอกไม่ฟังนะ ทุกข์มาแต่วันเกิด สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ ชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ การเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไปแต่ว่าเราไม่ยอมเชื่อคำสอนพระพุทธเจ้า เราก็สู้ต่อไป ถ้าเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ เห็นด้วยปัญญาว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงมันเป็นอนัตตา มันเป็นของว่างเป็นของเปล่าเป็นของศูนย์ มันสมมุติจริงโดยสมมุติโดยปรมัตถ์แล้วไม่มีของใครนะ ไม่มีใครเป็นเจ้าโลก ไม่มีใครเป็นใหญ่โลกอันนี้ มาอยู่ชั่วคราวแล้วก็จากไป เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็จากไป กินก็กินเพื่ออยู่ อยู่ก็อยู่เพื่อจาก ท่านจึงไม่ให้ประมาทอย่าลืมเนื้อลืมตัว ทำไม อาชีพอะไรก็ตาม ทำมาหากินเพื่อปากเพื่อท้อง ประทังชีวิตสืบสืบวันไปผลสุดท้ายก็ตาย เคยเห็นไหมคนไม่ตายมีไหม ไม่ตายกับเพื่อนมีไหม แต่ว่ายาแก้โรคมีประเทศอะไรเจริญที่สุดก็มี แต่ว่ายาแก้ตายไม่มีนะ ถ้ามีมียาแก้ตายโอ้ยไม่มีใครตายจะไปหายามาแก้กันหมดนี่ แต่ไม่มี เกิดขึ้นมาแล้วต้องตาย ท่านจึงให้เตือนตนด้วยตนเอง เอาปัญญาสอนใจ พระพุทธเจ้า สรรเสริญที่สุด ศีลสมาธิปัญญา พระพุทธเจ้าเมื่อก่อนก็เลยเป็น พระโพธิสัตว์ ขนาดได้สมาบัติเจ็ดสมาบัติแปดได้บุพเพนิวาสานสญาณรุชาติของดังห้าร้อยชาติ จตุปปัตตญาณรู้จักการเกิดการตายของสัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรมนี้ ยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้านะ เป็นตอนไหนหรอ อาสวัคยญาณ จวนจะสว่าง เกิดปัญญาภาวนามยปัญญา ปัญญาเกิดจากการภาวนา ดับเพลิงทุกข์เพลิงกิเลสด้วยปัญญา เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว นั่นแหละ ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ผู้มีปัญญา รู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ ผู้มีปัญญานะ รู้จักบุคคลที่ควรคบไม่ควรคบคบคนไหนจะเป็นเหมือนบุคคลนั้น ถ้าคบคนชั่วเขาเขาจะชวนเรามาทำบุญไหม เขาก็ชวนไปทำชั่ว คบคนไหนเป็นเหมือนบุคคลนั้นนะ ถ้าคบคนขี้เหล้าเขาก็ชวนกันกินแต่เหล้านะ นั่นแหละ ท่านจะให้บุคคลที่ควรคบ เสวนาจะพาลนังอย่าคบคนพาล บัณฑิตานันจะเสวนาคบนักปราชญ์บัณฑิตผู้ประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ ไม่มีเลวเลยมีแต่ดีท่าเดียว ท่านเมตตาสงเคราะห์ ไม่ให้ทำชั่วแต่ท่านชวนให้ทำความดีชี้แนะแนวทาง สวรรค์นิพพานให้ ฉะนั้นเราจึงเชื่อคำสอนพุทธเจ้า จะนานาจิตตังก็จริง แต่ว่าไปจับไฟแล้วใครใจเย็นมีไหม บาปก็เป็นของร้อน ความชั่วไม่ทำดีกว่า เดือดร้อนเผาผลาญตามภายหลังย่อมเดือดร้อนเพราะกรรมของตนเหมือนถูกไฟไหม้ ความดีทำนั้นดีมีความสุข รักตนต้องทำความดี ค่าของคนอยู่ที่ผลของความดีนะ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ก็ดี แต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อยู่ที่ผลของความดีคือบุญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน โจรห้าร้อยเขาก็มีผลงานเหมือนกันนะ ขนาดเพชฌฆาตเขาก็มีผลงาน แต่ว่ามันบาป แต่พวกเรานี้ มีความรู้ความสามารถแต่ว่าเราไม่ขาดความดี นั่นแหละคือบุญ คุณสมบัติของผู้ดี ถือว่าพวกเราทุกคนมีโชค ได้มาเพิ่มเติมบุญได้มาบำเพ็ญบุญมาสั่งสมบุญ วัดนี้ก็เจริญนะร่มรื่นดี โบสถ์ก็สวย เจดีย์ยิ่งสวยมากเลยนะ เมื่อเห็นแล้วโอ้ติดใจเลย ไม่เหมือนไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนเลยดูมาแล้ว เจดีย์ สร้างได้ยังไง แต่ว่าก็บุญของท่านนะ บุญของท่าน เราไม่อิจฉาคนรวย บุญของท่าน แต่ว่าเราก็ไม่ดูถูกคนยากคนจนนะ กรรมของสัตว์ เขาก็จะกินใส่ปากก็ยังยากแต่ละมื้อนะ ก็ถือว่ากรรมของสัตว์ ฉะนั้นทุกคน อยู่ใต้กฎของกรรมไม่มีใครจะใหญ่กว่าบาปกว่ากรรม ใหญ่เพื่อเล็ก ทุกคนนี้ เล็กยังไงหมดลมหายใจเมื่อไหร่เล็กก็ลงเลย ท่านจึงไม่ให้ลืมตัว อย่าประมาทอย่ามัวเมา มาว่าตัวเองจะไม่ตายง่ายนั่นความเมานะ มาว่าตัวเองยังน้อยยังหนุ่มอยู่ก็เลยไม่อยากจะทำความดี มาว่าตัวเองยังไม่ป่วยไม่ไข้ คนไม่ป่วยตายก่อนคนป่วยก็มีนะ ไม่แน่เสมอไป โลกอนิจจังโลกทุกขัง โลกอนัตตา เห็นด้วยปัญญา จึงไม่ลืมเนื้อลืมตัว วันคืนล่วงไปล่วงไปวันนี้เราทำอะไรอยู่ เตือนตนด้วยตนเอง บุคคลมีตนฝึกฝนดีแล้วย่อมได้ที่พึ่ง จะได้โดยยาก เราจะพึ่งอะไรก็พึ่งบุญนั่นแหละ ไม่มีใครไปเป็นเพื่อนนะ ถึงจะรวยขนาดไหนกี่แสนล้าน ถ้าไม่ทำบุญทำทานแล้ว แล้วก็ตายจากมันไปนะไปด้วยไปไม่ได้ รวยขนาดไหนกันตายได้ไหม คนที่สวยก็ลืมเนื้อลืมตัวว่าตัวเองสวย ก็ไม่อยากจะทำความดี สวยกันตายได้ไหมล่ะ ถ้าไม่ทำความดีก็ไม่ไม่มีประโยชน์นะ สวยก็แค่วันตายรวยก็แค่วันตาย ค่าของคนอยู่ที่ผลของความดีนั่นเอง จึงมีปัญญาสอนตัวเอง ฉะนั้นบุญกุศลเท่านั้นแหละ เป็นสิ่งที่ประเสริฐ เป็นนิสัยเป็นปัจจัยเป็นเพื่อนสองของใจทุกทุกภพที่เราเกิด จะตามเราไป นำพาไปสู่โลกเบื้องหน้าก็เพราะบุญ ฉะนั้นวันนี้มีแต่นักเทศน์ ครูอาจารย์มีอีกหลายท่านหลายองค์ อาตมาในนามอาวุโสกว่าเพื่อน ท่านก็ให้เกียรติขึ้นมา ดูคนบุญเยี่ยมศรัทธาญาติโยม ขอให้ทุกคนตั้งมั่น ในบุญกุศลคุณงามความดีเพิ่มเติมบุญสั่งสมบุญ ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้ข้อคิดเป็นคติเตือนใจ ก็คงจะพอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ